คำว่ากาลิกแปลว่า ประกอบด้วยกาลเวลา คราวนี้ในประเด็นคำว่าประกอบด้วยกาลเวลาหมายความว่ายังไงหมายถึงว่า ภัตตาหารที่ถวายภิกษุก็ดี แล้วก็ของเคี้ยวของฉันที่ถวายภิกษุก็ดี หรือว่าเภสัช ที่ถวายภิกษุก็ดี พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง บัญญัติไว้อย่างละเอียด เป็นอย่างมาก ประเภท ขัดเกลา ความอยากความต้องการของ ผู้ที่ไปบวชที่เคยติด หรือเคยชินกับนิสัยของคฤหัสถ์ว่าจะทานอะไรต่ออะไรก็ทานได้ตลอดเวลา หิวตอนไหนก็ทานตอนนั้น ไม่ทราบว่าเป็นอาหารหรือว่าเป็น ของทานเล่น ไม่รู้แหละอะไรก็ตามถ้าต้องการก็ทานอันนี้เป็นนิสัยของคฤหัสถ์ ก็ทานไปตามความติดข้องตามโลภะแต่ว่าภิกษุนั้นนี่ เพื่อการเพื่อการขัดเกลา จริงๆพระองค์จึงบัญญัติ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่จะทานหรือว่าโทษทีที่จะฉันนั้นเนี่ย แยกประเภทที่ละเอียดมากเลย ซึ่ง เมื่อประพฤติปฏิบัติตามนี่ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ ขัดเกลาอย่าง ที่สุดแหละ แต่ว่าคฤหัสถ์ก็สามารถที่จะ นำเกี่ยวกับเรื่องของกาลิกไปประพฤติได้นะครับไปปฏิบัติได้ กาลิก คือกาลเวลาที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง บัญญัติ ในสิ่งที่จะต้อง กลืนล่วงลำคอลงไปเนี่ย ที่ว่ากาลิก กาลิกก็คือแปลว่าสิ่งที่จะกลืนล่วงลำคอลงไปตามกาลเวลาหรือประกอบประกอบด้วยกาลเวลา ท่านก็แบ่งประเภทออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทแรก ก็คือ ประเภทที่ รับมาแล้วก็ฉันได้ช่วงเช้าถึงเที่ยง อันนี้เป็นพวกอาหาร เช้าถึงเที่ยงนี่ท่านเรียกว่า ยาวกาลิกก็คือชั่วยาม ชั่วกาลเวลาเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น ถ้าเลยเที่ยงไป ไปฉันที่พระองค์ทรงห้ามก็คืออาหารนี่ ก็ปรับอาบัติ ปาจิตตีเพราะการ ฉันอาหาร ในเวลาวิกาลคำว่าวิกาลนี่พวกเราคิดว่าเป็นตอนกลางคืนเปล่าเลย หลังเที่ยงเป็นต้นไป จนถึงก่อนรุ่งสว่างเนี่ย ถือว่าเป็น วิกาล อันนี้อาหารห้ามฉันฉันท่านปรับอาบัติ อันนี้ละเอียดมากแม้แต่ เม็ดข้าวที่ติดในบาตรล้างไม่ดีหรือว่าไม่ล้างแต่ว่ามีเม็ดข้าวติดอยู่ พรุ่งนี้ไปบิณฑบาต ข้าวที่เขาใส่ตอนเช้าใส่บาตรตอนเช้าถวายตอนเช้า นำมาฉันข้าวในบาตรนั้นท่านตีเป็นข้าวเป็นอาหารที่เก็บไว้ค้างคืน ฉันท่านก็ปรับอาบัติ ปาจิตตี แต่คราวนี้ว่าแม้ อาหารที่ เก็บไว้ค้างคืนแล้วก็นำมาฉันอีก ก็ไม่ได้ นะครับ ก็ห้ามเก็บในส่วนนั้นก็เป็นรายละเอียดที่เราจะได้ศึกษากันต่อไป แต่ตอนนี้พูดถึงว่ายาวกาลิกคืออาหารภัตตาหารที่ จะฉันได้ก็ช่วงเช้าไปถึงเที่ยงเท่านั้นเอง กาลิกประเภทที่สอง ประเภทที่สองที่เป็นสิ่งที่จะกลืนล่วงลำคอลงไป กำหนดเวลา ถ้าเรียกว่า ยามกาลิก อันนี้รับประเคนแล้วฉันได้ชั่วจากเที่ยงไปถึงรุ่งเช้า พวกนี้ก็เกี่ยวกับน้ำปานะ น้ำปานะก็มีบัญญัติละเอียดอีกว่าน้ำปานะประเภทไหน ฉันได้ประเภทไหนฉันไม่ได้แล้ว การที่จะกรองแม้ผลไม้ที่อนุทรงพุทธานุญาตว่าให้ทำเป็นน้ำปานะได้นั้นก็มีวิธีอีก ก็ละเอียด ประเภทที่สามก็คือสัตหกาลิกประเภทนี้ รับประเคนแล้วจะเก็บไว้ฉันได้แค่เจ็ดวันเท่านั้น ถ้าล่วงเจ็ดวันไป ฉันแล้วก็ท่านปรับอาบัตินิสกิยปาจิตตี เพราะ การเก็บไว้เกินเวลาที่กำหนด คือเกินไปเจ็ดวันที่เรียกว่าสัตหกาลิก ในกรณีนี้ใน นิสกิย ปาจิตตี ในปัตตวรรคที่สามสิกขาบทที่สามพระองค์ทรงบัญญัติห้ามไว้ว่า ภิกษุรับประเคนเภสัชห้าคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย จะเก็บไว้ได้เพียงเจ็ดวันเป็นอย่างยิ่งก็คือไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าเก็บไว้เกินนั้น สิ่งที่เก็บไว้นี้แม้เป็นเภสัช ท่าน ปรับเป็นนิสยปาจิตตีต้องสละสิ่งที่เก็บไว้นี้แล้วค่อยแสดงอาบัติจึงจะพ้นจากอาบัตินั้น พระพุทธเจ้าทรง บัญญัติเกี่ยวกับเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนี่ยว่าเป็นเภสัช เก็บไว้ได้ไม่เกินเจ็ดวันอันนี้เรียกว่าสัตหกาลิก กาลิกประเภทที่สี่เรียกว่ายาวชีวิก ก็หมายความว่าเมื่อ รับประเคน ไว้แล้วเรียบร้อยนี่ก็คือจะฉันได้ไม่จำกัดเวลา ก็เป็นประเภทยานะครับ ประเภทที่สี่นี่เป็นประเภทยารักษาโรคต่างๆ นี่กาลิกที่กล่าวมาก็คือมีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน โดยสรุป ก็คือสิ่งที่รับประเคนและก็ฉันได้เช้าถึงเที่ยง เรียกว่ายาวกาลิก และสิ่งที่รับประเคนจากเที่ยง ฉันจากเที่ยงไปจนถึง รุ่งเช้า อันนี้ เรียกว่ายามกาลิก สิ่งที่รับประเคนไว้แล้วฉันได้เจ็ดวัน คือเภสัชทั้งห้า เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย อันนี้เป็นสัตหกาลิก ส่วนอย่างที่สี่ก็คือรับประเคนแล้วก็ฉันได้ตลอดเวลา ก็ไม่จำกัดเวลานั่นคือพวกยา พวกยาเรียกว่ายาวชีวิก คือตลอดกาลตลอดเวลานี้ได้ แต่กรณีซึ่งไม่เป็นโรค แต่คราวนี้ต้องการจะบำรุงร่างกายไปหายาโน้นมาฉันยานี้มาฉันอะไรต่ออะไรนี่ท่านก็ ห้ามนะครับ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นก็คือเป็นเมื่อเป็น พยาธิที่เบียดเบียนเสียดแทงก็ ก็ทาน เออโทษทีก็ฉัน เก็บไว้ฉันได้ อันนี้เป็นกาลิกก็คือสิ่งที่จะต้องกลืนล่วงลำคอลงไปโดยกำหนด ด้วยกาลเวลา คราวนี้น้ำปานะนี่ขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับว่าน้ำปานะเป็นยามกาลิกคือรับประเคนแล้วฉันจากเที่ยงไปถึง ก่อนรุ่งเช้า ก่อนรุ่งเช้าเนี่ย ฉันได้ น้ำปานะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง บัญญัติไว้นั้น คำว่าปานะหมายถึงน้ำสำหรับดื่มที่ ทำจากผลไม้ก็คือคั้นคั้นมาแล้วจากผลไม้ ก็จะมีพวก ผลเล็กๆผลเล็กๆผลเล็กๆพวกนี้ก็คือจะเป็นน้ำมะม่วง น้ำชมพู่หรือลูกหว้ากล้วยที่มีเม็ดหรือกล้วยที่ไม่มีเมล็ด น้ำมะซางน้ำลูกจันทร์หรือองุ่น น้ำมะปรางหรือลิ้นจี่ น้ำมะปรางหรือลิ้นจี่แล้วก็อีกพวกหนึ่งก็คือพวกน้ำเง่าบัว อันนี้ถือว่าทรงอนุญาตแต่ว่าไม่อนุญาตผลไม้อีกเก้าชนิดที่เรียกว่ามหาผล มหาผลก็หมายความว่าผลใหญ่ ตรงๆแปลตรงๆก็คือว่าผลใหญ่แต่ว่าแม้ไม่ใหญ่แต่ว่าจัดเป็นประเภท ประเภทอาหารก็ไม่ทรงอนุญาตเหมือนกัน ในเก้าชนิดนี้ก็จะมี น้ำมะพร้าวนี่ไม่ได้ แล้วก็ ลูกตาลน่ะผลลูกตาลที่มาจากต้นมันน่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน นะครับตาลลูกตาลอ่อนเนี้ยหรือไม่อ่อนก็แล้วแต่แต่ผลลูกตาลก็ไม่ได้ ก็มีผลลูกตาลผลมะพร้าวขนุน ก็ไม่ได้สาเกก็ทรงห้าม น้ำเต้าก็ทรงห้ามฟักเขียวก็ทรงห้ามแล้วก็แตงไทยนี่ ห้าม แตงโมก็ห้ามเหมือนกันแล้วก็ฟักทองห้ามอันนี้เรียกว่ามหาผลไม่ได้นะครับส่วนวิธีทำน้ำปานะที่พระองค์ทรงอนุญาตจากผลไม้เหล่านี้คือพวกมะม่วงชมพู่ลูกว่ากล้วยมีเม็ดกล้วยไม่มีเมล็ด พวกมะซางพวกลูกจันทร์พวกองุ่นหรือว่ามะปรางลิ้นจี่ เง่าบัวเนี่ย ผลไม้นั้นท่านให้ปอกให้ปอกเปลือกออกแล้วก็คว้านเอาเฉพาะถ้าเป็นผลไม้สุกก็เอาส่วนที่สุกแล้วก็มาห่อด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็ บิดให้ตึง อัดเนื้อผลไม้นั้นน่ะให้มันคายน้ำออกมาจากผ้า และอย่าให้มีกาก เอาเฉพาะที่ส่วนที่เป็นน้ำนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เติมน้ำลงไป ผสมไปพอสมควรแล้วก็ผสมด้วยน้ำตาลหรือเกลือก็ได้ แต่ว่าห้ามไป ห้ามไป ทำให้สุกด้วยไฟก็หมายความว่าไม่ต้องเอาไปปรุงด้วยด้วยความร้อนของไฟแต่ว่า สุกด้วยแสงแดดได้ อันนี้เป็นประเภทที่ทำอันนี้ประเด็นที่ว่า ถ้าสมมติว่าเป็นมะม่วงเป็นเนื้อมะม่วงเลยไม่ต้องกรองแหละ เอาไปทำเป็นน้ำปานะก็หมายความว่าเอาไปผสมเลยแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่อะไรเข้าไปอันนี้ฉันก็ไปถือว่าเป็นอาหาร ไม่ถือว่าเป็นน้ำปานะ ท่านปรับอาบัติปาจิตตีเหมือนกันถือว่า ฉันในเวลาวิกาล ถ้าเป็นพวกมะม่วงเอาทั้งลูกเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับแตงโมอย่างนี้ก็ไม่ได้ น้ำมะพร้าวมะพร้าวผลมะตาลลูกตาลอะไรเนี่ยไม่ได้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็คือ เล่าสู่ฟังเพื่อประกอบเราได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องน้ำปานะ แล้วก็เป็นเรื่องของ น้ำปานะเป็นเรื่องของยามกาลิกคือสิ่งที่ จะฉันคือกลืนล่วงลำคอลงไปโดยกำหนดการเวลาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือสี่แบบตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ